ช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องของ SME ปิดตัวบ้าง การเลิกจ้างหรือว่าการแข่งขันดุเดือดมากนะคะของ สายภัตตาคารเนาะคุณกนิกาคุณกนิกาใช่สายบุฟเฟ่ไหมโอ้โหแข่งกันดุมากเลยนะคะ
อ๋อมีแต่คนบอกว่าช่วงนี้จะลดความอ้วนยังไงเนี่ย เพราะว่าราคายวนใจเหลือเกิน
นั่นสิ นั่นสิใช่ไหมคุณกนิกาคือมันก็สะท้อนเรื่องของการแข่งขันเศรษฐกิจนะคะคุณกนิกาว่า มัน สู้ทุนใหญ่ก็ยากนะคะแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆทีนี้จุดหนึ่งก็คือคนจบใหม่เนี่ยแหละค่ะ เรื่องงานก็หายากปรากฏว่ามีข่าวทั่วโลกเนี่ยคล้ายกันเลยคือเรื่องของ Gen Z นะ Gen Z เนี่ยที่เพิ่งจบมาทำงานบอกว่าถ้าเป็นไปได้หัวหน้างานเขาไม่รับนะ อันนี้ฉันก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่ามันก็มีความคิดเห็นน่ะนะคะดินเข้าไปดูใน
อืม
House Education Blog นะคะแล้วก็ของ Bangkok Business News นะคะแล้วก็ CNBC เขาก็ทำ หัวข้อเนี่ยน่าสนใจเขาบอกว่าก็ไม่ใช่ Generation Gen X พ่อแม่แล้วก็ Boomer เหรอที่คุณเลี้ยงลูกออกมาแบบนี้นะคะมันก็เลยเป็นประเด็นนะคะว่าเอ๊ะทำไมนายจ้างบอกว่า ถ้าเป็นช้อยแบบว่าต้องเหนื่อยต้องเลือกต้องคัดจริงๆนะคะเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของคน Gen Z คนรุ่นใหม่นะคะอันนี้อาจจะต้องใช้เรียกว่าอะไรคุณกนิกา เป็นการพูดคุยกันระหว่าง generation ละกันนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นมุมของนายจ้างอะเนาะ นายจ้างเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยดูแล้วเหมือนไม่ค่อยได้เตรียมการสำหรับเด็กจบใหม่ออกมาเลยนะคะออกมาเนี่ยจะหา talent สักคนเนี่ยคนที่เก่งกาจแบบสมัยก่อนเนี่ยมันดูยากเย็นแสนเข็ญแล้วเขาก็ทาง House เนี่ยเขาบอกเลยนะคะบอกว่าเขาไปคุยกับผู้บริหารด้าน HR หรือทรัพยากรมนุษย์9ใน10คนเนี่ยได้ระบุเลยนะคะบอกว่าบรรดานักเรียนที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยเขาเนี่ยอยากให้มีการติดอาวุธนะคะในเรื่องการพัฒนาสภาพจิตใจด้วยนะคะเรื่องของการสื่อสารอันเนี้ยเขาบอกว่าสำคัญคือตอนนี้เด็กทั่วโลกจะฮิตคำว่า introvert เหมือนกันนี่ค่ะเคยได้ยินเนาะบอก
อืม
ฉันไม่ชอบยุ่งกับใครฉันเป็น introvert อย่างเงี้ยแล้วก็โลกยุคนี้มันก็จะเป็นโลกยุคที่เด็กๆเขาหันเข้าไปหาสื่อหาพวกซีรีส์หาอะไรเขาก็อยู่กับตัวเองได้ง่ายๆหรือเกมใช่ไหมคะก็เลิกเรียนก็ไม่ต้องเตะฟุตบอลกับเพื่อนหน้าสนามรอคุณพ่อคุณแม่มารับแหละก็คือเล่นเกมที่เป็นกลุ่มหน้าจอแต่มันก็เป็นอีกวิถีหนึ่งไม่ได้บอกว่าผิดเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ทำให้หัวหน้างานเขาบอกเลยว่าไอ้4-5 ข้อที่มันควรจะมากับเรื่องความสามารถในการทำงานคือทักษะการสื่อสารนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียง จากคลิปนะคะ คลิปหนึ่งที่เขาได้ทำเป็นอินโฟกราฟิกไว้นะคะ อันนี้ก็คือหัวหน้างานทั่วโลกเนี่ยเขาก็สะท้อนอีกมุมหนึ่งของ Gen Z ลองไปฟังกันค่ะ
Right dissatisfied with their Gen Z hires. But it gets worse. 3/5 of companies reported firing their Gen Z hire within a year. This has left a bad taste in the mouth of the business leaders across industries. The biggest complaint was that college graduates are unprofessional and poorly prepared to work, with many being overwhelmed by challenges in the workplace. Has Gen Z been coddled to the point they are no longer hireable?
ค่ะ
According to the Society for Human Resource Management,
แต่ก็ต้องบอกนะคุณกนิกาว่าไม่ใช่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็ไปดุลูกตัวเอง
อือหือ
อันเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าในบทความเขาบอกเลยว่า คือโลกเนี่ยมันไม่เหมือนยุคเรา เนื่องจากมันมีสิ่งปลุกเร้าเด็กๆ และเราเองก็มีส่วนผิดนั่นแหละ เพราะว่าบางครั้งเราก็พาลูกไปกระตุ้นด้วยพวกจอสกรีนทั้งหลายตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ทักษะการใช้ชีวิตของเขาน้อยลงหรือเปล่า ทีนี้บทเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ฉันพูดไปถึงเรื่องการสื่อสารเนี่ยคุณกนิกา98%เลยนะที่เขาบอกว่าเด็กๆดูเหมือนแบบ สื่อสารแล้วอาจจะมีการใช้คำพูดต่างๆที่ทำให้การปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานมันยาก อันที่สองเขาบอกว่า ความอยากรู้อยากเห็นก็ดูเหมือนน้อยลง ความตั้งใจที่จะเรียนรู้ก็ดูเหมือนน้อยลงด้วย อันที่สามคือเรื่องการร่วมมือกับคนอื่น ดูเหมือนว่า เวลาจะทำแบบ collaboration เนี่ยเขาบอกดูมันยากมาก และ
อืม
ความคิดสร้างสรรค์อันนี้ดิฉันอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะเขาบอก 90% เนี่ยที่เขาอยากได้คือความคิดสร้างสรรค์ดิฉันว่าคนเจนนี้เขาสร้างสรรค์มากเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
critical thinking คือการคิดเชิงวิเคราะห์เขาบอกว่าพอพวก AI มาเนี่ยบางครั้งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยส่งงานด้วย AI มาเลยคุณกนิกานะคะศัพท์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับเลยเขาบอกเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ มีการตั้งข้อสังเกตถึง Gen Z อันนี้คำถามว่ามีทางออกไหมล่ะก็มีการพูดคุย หัวหน้างานเขาก็บอกนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาไปยกตัวอย่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เก่งมากเลยนะคุณกนิกา บอกว่าใช้เวลาหางานเนี่ยยื่นไปถึง200ที่นะคะแต่ปรากฏว่า ไม่มีใครรับ เพราะว่าส่งไปทางออนไลน์และ AI มันคัดออกไงคุณกนิกาเขาบอกว่า
อืม
เด็กเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัยให้ได้
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องออกไปทำงานที่ฝันให้ได้นะคะเพราะว่าที่สหรัฐอเมริกาบัณฑิตที่ว่างงานเนี่ยก็อยู่ในระดับร้อยละเกือบ6%เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยยอมขับรถไกลเช่ารถไป200ไมล์นะแล้วไปงานดินเนอร์ไปเจอคนนู้นคนนี้ก็เลยไปคุยไปสบตาไปสัมผัสกันจริงๆเจอกันตัวต่อตัวก็ปรากฏได้งานเพราะว่าลองคว้าโอกาสใหม่ๆหรือว่า เขาเรียกว่าเด็กสมัยนี้เขาจะเรียกอะไรนะ comfort zone safe zone บอกให้ออกจาก safe zone ตัวเองบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ
ดิฉันคิดว่า มันต้องคุยกันระหว่างรุ่นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่าทำไม
ค่ะ
Gen Z ถึงไม่ได้งานค่ะ